สวัสดีครับ วันนี้ จะมา นำเสนอเรื่อง การเขียนโปรแกรมภาษา C อย่างง่าย เพื่อคนที่เพิ่งหัดนะครับ เอาเป็น Windows Application แล้ว Project C No Experience Save ผู้เขียนใหม่ๆ จะสามารถเลือก Basic ได้นะครับ เพราะว่าการ เลือก Basic คือระดับที่ ง่ายที่สุด สำหรับ การเขียนโปรแกรมครับเราไม่ลองที่เราโปรแกรมมารีเซ็ตตัวเอง ขอเล่น Facebook สักเดียว โปรแกรมที่ผมจะเขียนต่อไปนี้เป็นโปรแกรมสำหรับ ใช้ในการรันโปรแกรม จำพวก ROM ของ PSP ให้เล่นบนเครื่องปกติได้ครับโดยไม่จำเป็นต้องใช้การ์ดจอ และโปรแกรมที่ทำให้การ ไหลลื่นของอินเทอร์เน็ตได้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่ประสบปัญหาใช้อินเทอร์เน็ตของ EDGE หรืออินเทอร์เน็ตซิม เนื่องจากผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตซิมจะประสบปัญหาเกี่ยวกับ การ ล่าช้าในการเล่นอินเทอร์เน็ต นะครับ ผมก็ทำการเขียนโปรแกรม สำหรับใช้ในการเสริมความเร็วกับอินเทอร์เน็ตโดยไม่ผิดกฎหมายนะครับ ได้มาแล้วครับ งั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรก เขียนโปรแกรมภาษา C ที่คนรู้ก่อน ศึกษาจากในหนังสือหรือว่าเว็บหรืออาจจะเป็นใน www Wikipedia นะครับ การศึกษาภาษา C นั้น ให้เริ่มศึกษาจากภาษา C Sharp ก่อนนะครับ เอ้ย ภาษา C+ ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาที่ง่าย ในการเริ่มเขียนโปรแกรม จะต้องเริ่มที่ระดับเบสิกก่อน ถ้าเราเริ่มระดับถึงการฝึกฝนตัวโปรแกรมอาจจะพังไปเลยก็ได้ครับ ผมใช้เวลาในการศึกษาเรื่องการเขียนโปรแกรมมาเยอะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้โปรแกรมในการ แฮกนะครับ เพราะส่วนใหญ่ผมจะดาวน์โหลดโปรแกรมมาเอง ภาคหลังๆมาผมก็เขียนเองนะครับ แล้ววันนี้รู้สึก อยากจะเผยแพร่ เราอยากจะโม้อะไรประมาณนั้น จากนั้นก็ เอามา สำหรับผู้ที่ต้องการจะ หัดเขียนโปรแกรมภาษาซีนะครับ โปรแกรมภาษาซีไม่ได้ง่ายครับ ถ้าใฝ่รู้ใฝ่เรียนหรือ รักที่จะ เขียนจริงๆ มันก็จะไม่เป็นเรื่องยากนะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการเขียนภาษาซีสามารถดาวน์โหลดได้จาก เว็บไซต์นะครับ หรือเข้าไปใน Facebook ของผม ก็ได้นะครับ เข้าไปในบล็อกของส่วนตัวสำหรับ ให้ของผมก็ได้ครับ ผมเคยเจาะเข้าไปในเว็บไซต์ของโรงเรียนหาทางรังสีประชาสรรค์ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมของผมเองครับ แล้วปรากฏว่า ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นแค่เว็บรากฐาน เก่าๆเท่านั้นเอง แต่ถูกผลิตให้ใหม่ขึ้นมา เป็นเว็บรากฐานขยะนะครับ โดยผมเขียนโปรแกรมขึ้นมาหนึ่งตัว แล้วก็ทำการบอทคล้ายๆกับการบอทหรือการโปรของ